ตึกปลาพี่น้อง
ตามไปแล้วเด้อ ตามไปแล้วเด้อล่ะ
ยายก็ตามให้แล้ว เดี๋ยวมื้อแลงสิไปกดไลค์ให้ดอก บ่มีเวลาตอนนี้
เอาก็เจ้าบ่กดให้ผมนี่ เจ้าก็บ่ได้เห็นเจ้าเลยดิ
ฮะ
กดให้นำแน่นี่
เจ้าชื่อหยัง เจ้าอยู่ช่องใด
ทิดรุณ channel
บอกมา ข่อยเห็นข่อยคู่มื้อ ข่อยแสดงคู่มื้อคือกัน
ทิดรุณ channel
รุณ channel
ยูทูบนั่นแหละ
โอ้ย บ่ทันได้เห็นอยู่
ทิดรุณ channel เป็นภาษาอังกฤษ channel
เจ้าละโทรศัพท์ข่อย พิมพ์ให้ดู อยู่ในเฟซ อยู่ในยูทูบ แล้วตั้งตัวตั้งบ่เป็นเนาะ มันขวางแหม
เอ๊ะ เอ๊ะ ไฟลำตัวไปเอ๊ะ มึงไฟลำตัวบ่ บ่ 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 เอายาว
ขาด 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 ขาดบ่ขาด
ปลายังล่ะ
โอ้ย ปลาค่อน้อย
โอ้ ก็ได้ดีแต่ว่าอีแก่นั่นวะ ครับ ลงไปแล้วครับวันนี้ ปลาบ่ได้เตือน
ก็เขามาอยู่นำจังซี่แหละ หมุนอยู่นำฝั่งนำเฮือ โอ้ย รอบาดไป รอบเนี่ยจัง
โอ้ บัดตอกอันนั้นล่ะ
เนี่ย หญ้ามันกล้วยนี่ น้ำรอบข้างฝั่งมุดเขาเบิดแล้ว โอ้ เราบ่เห็นแหวานจัก
เป็นดาราบ่เนี่ย มีแต่อันเด้อันนั้น
ใกล้ๆซ้ำเพิ่นบ่นั่นนั่น
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ แล้วให้ไอ้น้อยซอยตามเฮ็ดให้มากันแล้วครับ
เดียวพี่น้องบาทเดียว มาได้ลงเนี่ยยังอยู่ เย้ นี่ออกมาจากเหือเพิ่น นี่สองตัวอยู่ โอ้ได้ทุกคนจนต้น เอาแล้วบานทั้งบน ป่าใหญ่ป่าใหญ่บ่อน บ่ได้ตัวนึงค่ายเรื่องของเธอ โอ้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  เอาละบาทเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ ปลาดูกนวลจันทร์ ปลานวลจันทร์ละมั้ง
ได้แด้บ่ ได้ขยับขยับขยับ
มันก็ละตัววันนี้แล้วก็มุดอยู่
คนละตัวโยมันป่าหลายตัวอยู่ ได้ส่วนบ่นี่
ถ้าเบิ่งแต่เพิ่น